เติมนี่ แห่ พระพุทธรูปใหญ่ ใส่ในศาล อยู่ในศาลา ยังก็เลยตามภาษาคือผู้บ่มีปัญญา แล้วก็จุดธูป3 ดอกบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็จุดธูป16 ดอกอัญเชิญ สู่ชั้นฟ้า เสด็จลงมารับกันจาก15ชั้นดิน จุด3แล้วก็จุดเป็นวิธีการพระแม่พ่อโสพระแม่ ลูกๆอธิษฐานอธิษฐาน แดงเราก็จุด9 ดอกอธิษฐานเอาเราหลังจากเราขอขมาขอพรแล้ว การที่ขอขมาเนี่ยนี้ ทีนี้การที่เราจะมาขอขมา ทำไมจึงขอขมาแม่คงคา ก็ได้แก่น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลาย พรเหล่านั้นขอมาทำอะไรขอมาเพื่อให้น้ำเลือดเราดีน้ำเหลืองเราดีพ่อพระเพลิงแม่พระเพลิงขอมาทำอะไรขอให้มาเป็นธาตุไฟอยู่ในร่างกายก็มา บวงสรวงก็ซึ่งไม่ได้พระองค์มาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้มาทำสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ กล่าวกับผมอาตมาภาพขออัญเชิญพระแม่ธรณีทรงเสด็จมาเป็นประธานขออัญเชิญ <coughs> พระพายทรงเสด็จมาเป็นรองฝั่งขออัญเชิญโนธรรมกายธรรมวจีธรรมเต็มเปี่ยมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอันสมบูรณ์ขอพระรานุภาพแสงสีรัศมีแห่งพระธรรม พอยกโทษให้ลูกแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นลูกทั้งหลายก็จะขอพรจากพระแม่ ทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นเมนาขอให้ขยายทวีคูณพูนผลจนเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ไม่ว่าตัวแมงเหล่าใดที่จะมาก็ขอเจ้าแม่โอสถเป็นผู้ปัดเป่า ฝ่ายนี้ออกให้พ้นจากไร่จากนาสาธุสาธุอ้าวสาธุก่อนทั้งหลายสาธุ สาธุอ้าวก็ถึงพิธีการขอขมาพระแม่โพเปิดคาถามงคลจักรวาลแปดทิศสัพพยันโต
ฟังว่าทั้งบ้านเฮา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นตั้งบ้าน ปูเป้ปูร่ม จังได้มา กับมาคู่ ไปหน้าบ้านก็เตรียม เดินทางข้างละ ฉลองศรัทธาพ่อพี่น้องชาวบ้านเขื่อนช้างเฮา ได้มีส่วนร่วม ขอให้บุญกุศล นำนี้เป็นเด้อไม่ใหญ่เลย กันเป็นมือเทพื้นที่ให้วัดเด้อ
ก็ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ทั่วประเทศก็ว่าได้ที่ผู้ได้พบเห็น ทางทีวีหรือทางอินเทอร์เน็ต ที่หลวงพ่อได้ถ่ายทอดให้ญาติโยมได้ดูกัน ผู้ที่มีบุญมีบารมี หรือว่าอาจจะเคย สร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อมา เห็นหลวงพ่อสร้างโบสถ์ก็อาจจะมีจิตใจใสศรัทธาขึ้นมาทันทีอยากจะมาสร้างโบสถ์กับหลวงพ่ออันนั้นก็หมายถึงว่าอดีตชาติหลวงพ่อก็อาจจะเคยร่วมสร้างมากับโยม แต่ปัจจุบันนี้ หลวงพ่อก็ได้เทตอหม้อมาเมื่อวันที่ 18 มีนา วันที่เทตอหม้อโบสถ์ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็คือจะเริ่มเทคานหลวงพ่อก็ยังไม่มีปัจจัย ก็ดำเนินการไปไม่ได้สร้างไปไม่ได้เพราะยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะหลวงพ่อก็รอ ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั่วประเทศนี่แหละ ที่จะมาช่วยหลวงพ่อสร้างให้เป็นถาวรวัตถุไว้กับพระพุทธศาสนาหรือให้พระคุณเจ้าหรือพระสงฆ์ที่มาจำพรรษาอยู่วัดนี้ ได้ใช้โบสถ์แห่งนี้ เดี๋ยวโยมก็จะสงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อทำไมต้องสร้างโบสถ์แปดเหลี่ยมก็สมัยหลวงพ่อยังไม่คันได้บวชหลวงพ่อก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัด สังฆทานจังหวัดนนท์กับหลวงพ่อสนองกตปุญโญ หลวงพ่อก็ว่าเข้าไปในโบสถ์แล้วรู้สึกว่ากว้างสบายอกสบายใจแล้วก็บรรจุญาติโยมได้เยอะ หลวงพ่อก็เลยก็ จะสร้างแบบเดียวกับวัดสังฆทานแต่บารมีก็คงจะไม่ถึงหลวงพ่อสนองหรอก เพราะว่าต้องใช้ปัจจัยอีกเยอะหลวงพ่อก็จะสร้างแต่พอใช้ได้ก็เอา แต่ว่าเป็นโบสถ์กระจกแปดเหลี่ยมก็กว้างหน่อยหลังคาก็จะมุงสันไทย เส้นผ่าศูนย์กลางของโบสถ์ของเสาโบสถ์นะก็คือเกือบ90 เซน จะเป็นเสาแปดเหลี่ยม ตัวองค์โบสถ์ตัวฐานโบสถ์ก็เป็นแปดเหลี่ยมเสาก็เป็นแปดเหลี่ยม หลังคาก็จะสูงหลวงพ่อคำนวณดูแล้วเสาก็จะสูงประมาณ10 เมตรล่ะไม่ให้บังหน้าหลวงพ่อปฐมใหญ่ เนี่ยช่างเขาถึงบอกว่าเจ้าหลวงพ่อจะต้องใช้เงินอีกเยอะ แต่ ถึงจะใช้เงินเยอะขนาดไหนก็หลวงพ่อก็ยังมีจิตใจใส่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือศรัทธาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นพ่อใหญ่ทั่วโลกทั่วจักรวาลของเรา หลวงพ่อถึงมีกำลังใจที่จะสร้างถวายพระพุทธศาสนาถวายให้พระสงฆ์ได้ใช้กัน ก็ หลวงพ่อสร้างนี่หลวงพ่อก็ไม่มีทรัพย์หรอกก็หวังว่าญาติโยมทั่วประเทศไทยนี่แหละที่จะมาช่วยหลวงพ่อก็เหมือนกับธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้า จะตรัสไว้ว่าตถาคตได้แต่เพียงผู้แนะทั้งที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบธรรมหรือเอาธรรมมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ปฏิบัติกันแต่พระพุทธเจ้าก็บอกตถาคตได้แต่เพียงผู้แนะท่านต้องเดินเองปฏิบัติเองแต่หลวงพ่อก็เหมือนกันได้แต่เป็นคนออกความคิดออกหัวคิดคิดที่จะว่าจะสร้างโบสถ์ให้พระสงฆ์ได้ใช้ในวัด ก็ปัจจัยตัวเองก็ไม่มีก็หวังพึ่งญาติโยมผู้ที่มีบุญมีบารมีที่จะมาช่วยหลวงพ่อถ้าญาติโยมที่เห็นแล้วมีจิตใจใส่ศรัทธาก็ติดต่อมาหาหลวงพ่อ ที่วัดเขื่อนช้างเบอร์โทรหลวงพ่อก็มีก็หลวงพ่อก็จะลงไว้ให้ โทรมาติดต่อหรือจะมาร่วมสร้างกับหลวงพ่อตามกำลังศรัทธามีน้อยเราก็สร้างน้อยมีมากเราก็สร้างมากตามกำลังศรัทธาเสร็จปีไหนก็ไม่เป็นไรขอให้ญาติโยมมาช่วยหลวงพ่อ ถ้าเห็นแล้วก็มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย หรือว่าจะทำกฐินพระป่าขึ้นมาหลวงพ่อก็มาช่วยกันสร้างให้เสร็จให้ได้เห็นรูปร่างของโบสถ์เร็วๆให้พระสงฆ์ได้ใช้เร็วๆก็จะดี เห็นญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเยอะๆนุ่งขาวห่มขาวเข้ามาวัดเยอะๆล้อมโบสถ์เยอะๆหลวงพ่อก็มีความสุขเนี่ยหลวงพ่อถึงคิดอยากจะสร้างโบสถ์แปดเหลี่ยม ที่เป็นเสาเหล็กที่ยังไม่เสร็จอยู่ทั้งหลังหลวงพ่อนี่แหละ ที่เป็นเสาตั้งอยู่นี่แหละหลวงพ่อก็หวังว่าญาติโยมเห็นทางอินเทอร์เน็ตแล้ว ผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือว่ามีบุญบารมีเคยร่วมสร้างกับหลวงพ่อมาก็มาช่วยกันสร้างมาสร้างด้วยกันมาดูด้วยกัน เพราะว่าบางคนก็โยมบางคนก็โทรมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อบางทีก็ไม่กล้ามาสร้างเท่าไหร่ไม่กล้าโอนเงินถวายหลวงพ่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีปลอมเยอะ มีหลอกลวงเยอะ หลวงพ่อก็ได้แต่บอกว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้มีสติมีปัญญาและก็เป็นผู้ฉลาดให้มีปัญญา ทุกอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้จะตัดมาทุกอย่างมันจะคู่กันมาหมด ของจริงก็จะมาคู่กับของปลอมคนดีก็จะมากับคนชั่วทุกอย่างมันจะคู่กันหมดพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเป็นผู้มีสติมีปัญญา ให้ไตร่ตรองพิจารณาให้ดีๆแล้วก่อนจะทำบุญ ถ้าญาติโยมได้เห็นแล้วหรือจะติดต่อมาหาหลวงพ่อก็ได้ หรือจะมาหาหลวงพ่อที่วัดก็ได้มาดู ตอม่อโบสถ์เองมาไหว้หลวงพ่อ ปฐมใหญ่เองมาขอพรหลวงพ่อปฐมใหญ่เองก็ได้หรือจะมาดูวัดเขื่อนช้าง ให้เห็นกับตาเองก็ได้นั่นแหละโยมก็จะได้เอาไป หรือว่าจะนั่งสมาธิ เข้ากรรมฐาน วัดเขื่อนช้างก็อาจจะขึ้นอยู่ในจิตญาติโยมก็ได้ถ้าได้มาเห็นวัดแล้วมันจะจินตนาการออกได้ว่าหลวงพ่อจะสร้างไปยังไงยังไงอีกอย่างหนึ่งก็จะได้มาคุยกับหลวงพ่อ ก็จะได้คุยกันว่าหลวงพ่อจะสร้างแบบไหนโบสถ์จะเป็นแบบไหนเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งผุดขึ้นมาจากดินแต่ที่ หลักๆนี่ก็คือจะเป็นโบสถ์แปดเหลี่ยม คล้ายกับโบสถ์วัดสังฆทานถ้าญาติโยมคนไหนที่ยัง ไม่รู้ว่ารูปแบบจะเป็นไปแบบไหน ก็ไปดูโบสถ์วัดสังฆทานจังหวัดนนท์ ที่วัดหลวงพ่อสนองกตปุญโญที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์นั่นแหละไปดูวัดนั้นน่ะวัดเขื่อนช้างก็จะคล้ายๆไปอย่างนั้นแหละแต่ก็จะไม่ได้ถึงหลวงพ่อสนองหรอกเพราะว่า ทางนู้นเขาใช้ทรัพย์เยอะใช้เงินเยอะหลวงพ่อก็คงจะไม่มีบารมีหาได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ก็จะสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนั่นแหละ ก็จะรอญาติโยมรอสายทานจากญาติโยมให้ได้มาสร้างช่วยกับหลวงพ่อ ปีหนึ่งเราจะเคลื่อนไปได้เท่าไหนก็แล้วแต่บุญบารมีญาติโยมจะมาเคลื่อนหลวงพ่อไปหลวงพ่อก็จะเป็นผู้พาเคลื่อนโบสถ์หลังนี้ จะเสร็จเร็วไม่เสร็จเร็วขึ้นอยู่กับญาติโยมที่จะมาช่วยหลวงพ่อสร้างให้เสร็จไปด้วยกัน นี่แหละหลวงพ่อถึงอยากจะเชิญชวนญาติโยมให้มาที่วัดหรือมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กระจกแปดเหลี่ยมกับหลวงพ่อให้เสร็จเร็วๆเนี่ยหลวงพ่อจึงอยากให้ญาติโยมมาเห็นด้วยตาโยมเอง ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มานะโยมมาที่วัดเขื่อนช้าง ถ้าไม่มีโอกาสไม่มีเวลาก็โทรมาหาหลวงพ่อก็ได้ นั่นนะหรือจะติดต่อมายังไงหลวงพ่อก็ น้อมรับคำปรึกษาจากญาติโยมหมดทั่วโลกจักรวาลนี่แหละขอให้โบสถ์เสร็จเร็วๆหลวงพ่อก็พอใจแล้ว ก็ในท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรที่ จะมอบให้กับญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทั่วโลกจักรวาลนี้หรือทั่วประเทศไทยก็ได้ หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมจงเป็นผู้มีร่างกายพลานามัยแข็งแรง ขอให้ คิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้ญาติโยมประสบ ผลสำเร็จตามสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนั่งอยู่บ้านก็ให้เงินไหลนองทองไหลมาเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญที่มาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์นี้คิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จตามสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการแล้วอีกอย่างหนึ่งเกิดชาติใดก็ตามขอให้ญาติโยมผู้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลในชาตินี้แล้วเกิดชาติใดก็ตามขอให้ได้พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปทุกภพทุกชาติแล้วก็ให้ร่ำรวยแล้วก็ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเหมือนนางวิสาขาเหมือนมหาเศรษฐีบิณฑิกะ เมื่อในสมัยพระพุทธเจ้าเรานะโยมนะก็ขอเจริญพรญาติโยมให้ทุกคนรวยๆแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วย